นี่คือแม่น้ำ แล้วในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาใช้ชีวิตอยู่ในนี้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง หลังจากที่ผมได้ก้าวเข้าไปในแม่น้ำ นั่นแปลว่า challenge ของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ล้างหน้าก่อน โอ้ย เย็นสบาย
นับแต่นี้ต่อไปอีก 2 ชั่วโมง ผมคงไม่ต้องทะเลาะแล้ว เพราะว่าผมจะใช้ชีวิตอยู่ในแม่น้ำนี้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง แม่น้ำนี้ค่อนข้างจะลึก
แต่ตอนนี้มันไม่ได้ลึกปานใดแล้ว
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อน แม่น้ำก็เลยน้อยลง ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน แม่น้ำนี้มันจะใหญ่ขึ้นเป็นสองสามเท่า แถวนี้ลึกเท่านี้
โอ้
ไหนๆก็ผมได้มาทำ challenge แล้ว ผมจะไปสำรวจดูว่ามีที่ไหนบ้างที่ลึก ตอนนี้ผมจะเดินไปตามแม่น้ำนี้ แถวนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะลึกมาก แต่เราจะลองเข้าไปดู
แถวนี้มาเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นฤดูแล้ง ก็เลยมีใบหญ้านี่ขึ้นมาตามแม่น้ำนี้เต็มเลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอยู่ในนี้ดู
ในนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะลึกมาก แต่ผมจะลองเข้าไปดู
จะเข้าไปแบบช้าๆ ช้าๆ ขึ้นตัวแล้ว ผมเริ่มกลัวนี่
แขนที่ถือกล้องก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มสั่นแล้ว ฉะนั้นผมจะประคองด้วยสองแขนเลย ถึงอยู่นี่แล้ว สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือในใต้น้ำมีขี้ทรายเยอะ
โอ้
ผมจะถ่ายในใต้น้ำให้ดูก็ไม่ได้ เพราะว่ากล้องของผมมันไม่ใช่กล้องกันน้ำ แล้วตอนนี้ผมอยู่กลางแม่น้ำ แล้วผมจะเริ่มจมแล้ว
มันลึกมากแล้ว ผมกลัว ผมไม่กล้าเข้าไปอีก แต่ตัวผมไม่กล้าเข้าไป ผมจะเอาไม้นี้ จะลอง
วัดความลึกดูว่ามันจะลึกขนาดไหน
ดู โอ้ โอ้โห ดู ดูความลึกของมัน ไม่กล้าเข้าไปแล้ว
ตอนนี้เวลาได้ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้ว ยังเหลืออีก 1 ชั่วโมงเท่านั้น ถึงตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แต่ในระหว่างนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Mrjouer ก็รีบไปติดตามเดี๋ยวนี้ เพื่อให้ Mrjouer มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกบน YouTube ซึ่งตอนนี้ช่อง Mrjouer ใกล้จะเป็นอันดับที่ 1 ของโลกแล้ว
และอีกเรื่องก็คือผมอยากให้คุณดู
ลองทายดูว่าระหว่างช่อง Spy SPD กับช่อง My Minute ช่องไหนจะถึง 20 ล้านซับก่อน เพื่อให้คุณลองทายได้ง่ายขึ้น ผมจะให้คุณดูเนื้อหาแบบคร่าวๆของพวกเขา แล้วนี่ก็คือเนื้อหาของ SPD
ถ้าวันนี้ผมหาคุณไม่เจอ ขออะไรก็ได้กลับบ้านไปเลย วันนี้ช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งจะมาเล่นซ่อนแอบกับนักศึกษา 100 คน ใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง แต่เพราะแต่ละคนจะต้องใส่ชุดตามความแพงของสิ่งที่ตัวเองขอ ตั้งแต่ 1 บาทไปจนถึงหลักล้าน ไปดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้ SPD จะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการตามหานักศึกษา 100 คน และวันนี้คนที่อยู่รอดคนสุดท้ายจะได้ค่าเทอม บิตคอยน์ บ้านติดทะเลสาบ หรือรถเทสลากลับบ้านไป ทุกคนไปช่วยผมตามหากันเลย
แล้วส่วนนี้คือเนื้อหาของไมเมเนต หลังจากที่คุณได้ดูเนื้อหาของแต่ละคนแล้ว คุณลองทายมาดูว่าช่องไหนจะถึง 20 ล้านซับก่อน
หลังกำแพงนี้มีแก๊งโจรห้าคนที่จะต้องตะลุยเพื่อผ่านออกไปจากที่นี้ให้ได้ และผมจะเป็นผู้คุมที่ต้องสกัดไม่ให้หนีออกมาได้ โดยใช้อาวุธยิงทะลุกำแพงหลายอย่างที่ความรุนแรงแตกต่างกัน มาดูกันว่าพวกเขาจะรอดออกไปได้ไหม หรือผมจะสกัดพวกเขาสำเร็จ
ก็ลองทายมาเล่นๆดู และยังมีอีกเรื่องที่อยากจะให้ทาย ก็คือระหว่างช่องมาร์คโรเบอร์กับช่องนี้ ช่องไหนจะครบผู้ติดตาม 100 ล้านคนก่อน
แต่ก่อนคุณจะลองทายดู ก็ดูเนื้อหาของแต่ละคนก่อน แล้วส่วนนี้ก็คือเนื้อหาของมาร์คโรเบอร์
ผมจะเสียบปลั๊กพัดลมตัวนี้เพื่อดูว่าลมที่พัดใส่ใบเรือจะทำให้เรือแล่นได้ไหม จากนั้นผมจะเดินทาง 4,000 ไมล์ไปยังเส้นศูนย์สูตรที่ผมได้ยืนอยู่บนทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ เพราะเส้นตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรครับ และผมมาเพื่อตรวจสอบว่าการสาธิตสำหรับนักท่องเที่ยวอันนี้หลอกกันหรือเปล่า ปกติแล้วพวกเขาจะเทน้ำลงในอ่าง และที่ฝั่งเหนือเส้นศูนย์สูตร น้ำจะหมุนและระบายออกแบบทวนเข็มนาฬิกา แต่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ฟุตในซีกโลกใต้ น้ำจะระบายออกไปในทิศทางตรงกันข้าม
แล้วนี่ก็คือเนื้อหาของช่องนี้
วันนี้เราจะกินแมคโดนัลด์สูตรเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมา อาหารเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมาของนักโทษ และอาหารบริการจากเครื่องบินเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมา ต้องดูให้จบนะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าเราลองอะไรไปบ้างอะ แล้วก็อาหารในอนาคตที่ยังไม่วางขายในปัจจุบัน
ตอนนี้คุณได้ดูเนื้อหาของแต่ละคนแล้ว ก็ได้เวลาที่คุณต้องได้ลองทายมาดูแล้วว่าช่องไหนจะถึงก่อน
ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้ว เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ผมก็เลยนั่งเล่นแบบนี้ เพื่อให้เวลาของเราหมดแล้วจะออกไป เอาล่ะ ตอนนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว ผมได้ออกมาจากแม่น้ำแล้ว ตอนนี้ผมจะไปทำงานต่อ